ถวายผ้าห่มถวายผ้าห่ม ยา ถวายยาแก่ท่าน ยาเวชภัณฑ์ ถวายเทียนถวายเทียน
เข้ามาเจอนี่ป่ะเนาะ ไม่รู้เขาจะไปนี่ เขาเคยว่า เนี้ยอาร์ต
ครับอันนี้เอา
เขามาเจอลูกกี่ดีกว่าเนาะ เลยอ่ะยาดิ
นะครับนี้ เด็กและชาวบ้านนะครับมาอยู่วัด วันชัยนี่เขาเรียกว่าวัดอะไรนะ
ว่ามีสุกา
วัดมีสุกา
ไม่แต่ตะกี้แต่สาธุเนาะ เดี๋ยวจีเดี๋ยวจี คีเตอ
โอ้ อนุโมทนานะครับวันนี้ ยังไม่ได้ขนมเหรอโอ้น่าสงสาร
มามามา
นี่ ยังไม่ได้ใช่ไหมคนเนี้ย <laughs> เอาหนมให้เด็กตัวนี้นี่เด็กคนนี้นี่ ให้สองถุงเลยให้สองถุงเลย สงสารเขา ไม่ได้กินอย่างเนี้ย อันนี้คนละถุงนี่ เอามาเอาเลยหนูลูกเอาเลย
ไปไหนเมื่อกี้
เอามาเอามาเนี่ยเข้ามา อ๋อ อร่อยกันเลยเนี่ยอร่อยกันเลย ไป